สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะขณะนี้ท่านอยู่ในรายการกฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลยุติธรรมค่ะกับดิฉันนางสาวอาทิตยาเนงศักดิ์นะคะหรือน้องเฟิร์นมาจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดิฉันนางสาวสุภาวินีสิบแสนนะคะ หรือพี่อ้อนะคะ ก็มาจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนนะคะก็ได้รับมอบหมายจากท่านเอกลินหนุนภักดีนะคะผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดค่ะให้มาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะซึ่งทางศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดนะคะก็ได้ร่วมกับศาลจังหวัดตราดในการจัดรายการวิทยุชื่อรายการกฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลยุติธรรมค่ะโดยจะสลับกันออกอากาศในทุกวันพุธของทุกเดือนค่ะในระหว่างเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดนะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะก็หากท่านผู้ฟังท่านใดสนใจนะคะก็สามารถรับชมและรับฟังได้ในวันและเวลาดังกล่าวได้เลยนะคะแล้วก็ในครั้งนี้นะคะเราก็ได้รับคำถามจากช่องทางออนไลน์นะคะในเพจของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดนะคะซึ่งว่าซึ่งก็เห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะจึงขอยกตัวอย่างให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะคะก็คือนายกกับนางสาวขอนะคะอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันค่ะแล้วก็มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนนะคะคือเด็กชายหนึ่งค่ะต่อมานะคะนายกก็สอบเข้ารับราชการได้นะคะแต่นางสาวขอนะคะซึ่งเป็นภรรยาของนายกนะคะถึงแก่ความตายค่ะต่อมานะคะอายุของเด็กชายหนึ่งนะคะก็ครบเกณฑ์นะคะที่จะเข้าไปเรียนหนังสือนะคะนายกนะคะก็ประสงค์ที่จะ เอ่อนำค่าเล่าเรียนของเด็กชายหนึ่งอะค่ะมาเบิกตามสิทธิ์ของระบบราชการนะคะแล้วก็รวมไปถึงใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลให้ตามสิทธิ์ของระบบราชการของเด็กชายหนึ่งด้วยค่ะ เอ่อนายกนะคะก็ต้องการนำสิทธิ์ของเด็กชายหนึ่งนะคะบุตรชายของตนนะคะ เอ่อมาลดหย่อนในการหักภาษีนะคะเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะซึ่งการใช้สิทธิ์ดังกล่าว นะคะบุตรก็คือเจ้าจะต้องเป็นบุตรโดยชอบโดยกฎหมายนะคะของผู้มีเงินได้ค่ะนายกนะคะก็สอบถามมาว่าทำอย่างไรนะคะเด็กชายหนึ่งถึงจะเป็นบุตรโดยชอบโดยกฎหมายของตนนะคะเพราะนายกนะคะได้ไปยื่นคำร้องขอจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะทางนายทะเบียนนะคะก็ปฏิเสธในการจดทะเบียนให้นะคะและให้มาติดต่อที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดค่ะทางนี้นะคะเราก็จะแนะนำนายกอย่างไรได้บ้างคะพี่อ้อ
ค่ะ ก็คำถามนี้นะคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่ง ซึ่งเราจะพบกันบ่อยมากนะคะที่ศาลนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือวันนี้เราก็เลยเอามาออกอากาศให้ท่านผู้ฟังฟังนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเราก็อธิบายก่อนเนาะ เรื่องในเรื่องของ กฎหมายนิดนึงนะคะ ในเรื่องของอำนาจปกเรื่องของบิดามารดากับบุตรนะคะ ก็ขอพูดเรื่องมาตราก่อนนะคะ ซึ่งในตัวบทกฎหมายที่สำคัญในเรื่องนี้ก็นะคะ ก็เรื่องเป็นเรื่องของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ เออหลักเลยก็คืออยู่ในมาตราหนึ่งห้าหกหกนะคะ ซึ่งตรงนี้ จะเห็นได้ว่านะคะ บุตรคือเด็กชายหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ จึงจะอยู่ภายใต้อำนาจปกครองของบิดาและมารดานะคะ ในกรณีเนี้ย บิดาและมารดาสมรสกันโดยชอบด้วยกฎหมาย บุตรก็จะอยู่ในอำนาจของปกครองของบุคคลทั้งคู่นะคะ แต่ส่วนในกรณีที่สอบถามมานะคะ กรณีเนี้ยในกบิดาและนางขอนางสาวขอค่ะ คือไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตราหนึ่งห้าสี่หกนะคะ ก็บอกว่าเด็กที่เกิดจากหญิงที่ไม่ได้สมรส ที่ไม่ได้มีการสมรสกับชายนะคะ ให้ถือว่าบุตรเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของหญิงนะคะ ซึ่งกรณีปัญหาเนี่ยก็ถือว่าเด็กชายหนึ่งอ่ะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของนางสาวขอแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ส่วนในกบิดาแม้ในทางพินัยอะค่ะ จะรู้โดยทั่วไปว่าเด็กชายหนึ่งเป็นบุตร แต่ในทางนิตินัยคือในทางกฎหมายนะคะ ก็ยังไม่ถือว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ค่ะ ก็จากกรณีตามตัวอย่างนะคะ ก็คือนายกบิดากับนางสาวของมารดานะคะ ก็คือยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แล้วหากนางสาวขอนะคะ มารดายังมีชีวิตอยู่ คือยังไม่ถึงแก่ความตายนะคะ แล้วถ้าทั้งคู่นะคะ ตกลงไปจดทะเบียนสมรสกันภายหลัง เด็กชายหนึ่งบุตรจะเป็นบุตรโดยชอบโดยกฎหมายหรือไม่คะพี่อ้อ
ค่ะ ก็ในเรื่องนี้นะคะ เรื่องการขอรับรองบุตรนะคะ ในกรณีที่บิดามารดานะคะ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ตรงนี้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ มาตราหนึ่งห้าสี่หก ก็บอกไว้ว่าเด็กที่เกิดจากหญิงที่ไม่ได้สมรสกับชายนะคะ ให้ถือว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของหญิงนะคะ เนื่องจากกฎหมายถือว่าเด็กที่เกิดจากหญิงที่ไม่ได้สมรสกับชาย เป็นบุตรโดยชอบกฎหมายของหญิงแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ดังนั้นที่ดังนั้นเด็กที่เกิดมาจึงไม่เป็นบุตรโดยชอบกฎหมายของบิดานะคะ แต่ว่ากฎหมายเปิดช่องไว้นะคะ ว่าในกรณีเนี้ยบุตรนอกสมรสนะคะ จะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายด้วยของบิดาได้ คือทำได้สามวิธีนะคะ ตามประมวลกฎหมายเอ่อแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าสี่เจ็ดนะคะ ก็คือกรณีที่หนึ่งก็คือบิดามารดาได้สมรสกันภายหลังนะคะ
ค่ะ
สองก็คือบิดาได้จดทะเบียนว่าเด็กเป็นบุตรนะคะ หรือก็ในกรณีที่สามก็คือศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรนะคะ ซึ่งในกรณีดังกล่าวนะคะ เป็นไปตาม ประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์นะคะ มาตราหนึ่งห้าสี่เจ็ด ซึ่งบัญญัติว่าเด็กที่เกิดจากบิดามารดาที่ไม่ได้สมรสกัน จะเป็นบุตรโดยชอบกฎหมาย ต่อเมื่อบิดามารดาได้สมรสกันภายหลังนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่หนึ่งที่อธิบายไปแล้วข้างต้นนะคะ
ค่ะ แล้วถ้าตามตัวอย่างนายกบิดากับนางสาวขอมารดานะคะ ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน และนางสาวขอมารดายังมีชีวิตอยู่นะคะ ทั้งคู่นะคะไม่สะดวกที่จะไปจดทะเบียนสมรสกันด้วยเหตุผลส่วนตัวค่ะ แล้วนายกบิดาค่ะ จะดำเนินการอย่างไรให้เด็กชายหนึ่งนะคะ เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของตนคะ
ค่ะ กรณีนี้นะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่ ห้าสี่เจ็ด นะคะ ซึ่งกรณีนี้จะใช้วิธีการที่สองนะคะ ก็คือบิดาได้จดทะเบียนว่าเด็กเป็นบุตรนะคะ
ค่ะ
กรณีนี้เรียกว่าการรับรองบุตรนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้บุตรนอกสมรสนะคะ เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของบิดานะคะ ซึ่งวิธีการเนี้ยบิดาสามารถจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรของตนโดยไม่ต้องจดทะเบียนสมรสกับมารดาเด็กก็ได้นะคะ โดยบิดาสามารถจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรของตนได้ แต่กฎหมายกำหนดเงื่อนไขไว้นิดนึงนะคะว่าในการจดทะเบียนรับรองบุตร รับเด็กเป็นบุตรอะค่ะ ต้องได้รับความยินยอมจากเด็กและมารดาของเด็กนะคะ โดยเด็กและมารดาของเด็กต้องได้ต้องให้ความยินยอมต่อหน้านายทะเบียนนะคะ ซึ่งเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าสี่แปด นะคะ ซึ่งกำหนดว่าบิดาจะจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายได้ก็ต่อเมื่อได้รับความยินยอมจากเด็กและมารดาและมารดาของเด็กนะคะค่ะ
ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาถึงปัญหาที่ฝากเป็นคำถามกันไว้นะคะพี่อ้อ
ค่ะ
นายกนะคะบิดาและนางสาวขอนะคะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันค่ะ แล้วนางขอนะคะก็ถึงแก่ความตายไปแล้วนะคะ ต่อมาเด็กชายหนึ่งนะคะได้เข้าโรงเรียน ซึ่งนายกและทายาทของนายกนะคะก็มีสิทธิ์เบิกค่าเล่าเรียนและค่ารักษาพยาบาลให้ตามสิทธิ์ของระบบราชการนะคะ และนายกนะคะก็สามารถนำค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะไปหักภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ค่ะ นายกก็สอบถามมานะคะว่าทำอย่างไรเด็กชายหนึ่งนะคะถึงจะเป็นบุตรโดยชอบโดยกฎหมายของนายก เพราะนายกนะคะได้ไปยื่นคำร้องขอรับรองบุตรแล้วนะคะ แต่ทางนายทะเบียนนะคะปฏิเสธการจดทะเบียนให้ค่ะ
ค่ะ กรณีตามตัวอย่างที่น้องเฟิร์นยกตัวอย่างมาตามข้างต้นนะคะ เป็นกรณีที่มารดาถึงแก่ความตายนะคะ ซึ่งบิดากับมารดาก็ไม่อาจจะไปจดทะเบียนสมรสกันได้นะคะ ซึ่งในกก็ไม่อาจจะใช้วิธีการที่หนึ่งก็คือเมื่อบิดามารดาได้สมรสกันภายหลังนะคะ หรือวิธีการที่สองก็คือบิดาได้จดทะเบียน เอ่อว่าเด็กเป็นบุตรนะคะ ก็คือกรณีเนี้ย นายกจะต้องมายื่นคำร้องขอจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ และก็ขอให้ศาลพิพากษาว่าเป็นบุตร ซึ่งอันนี้มันจะมาเกี่ยวกับที่ทำงานของเรานะคะ ก็คือศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ซึ่งในการยื่นคำร้องขอจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ ซึ่งหากบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หรือทั้งสองไม่อาจจะให้ความยินยอมได้นะคะ เช่น มารดาถึงแก่ความตาย หรือว่าเด็กไม่อาจแสดงเจตนาให้ความยินยอมได้ เช่นยังอายุน้อยเกินไปนะคะ การสื่อสารยังพูดไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยก็ถือยังจดไม่ได้นะคะ การจดทะเบียนรับเด็กต้องให้ต้องมีคำพิพากษาของศาลนะคะ
ค่ะ
โดยผู้ร้องซึ่งเป็นบิดาจะต้องเป็นผู้ยื่นคำร้องต่อขอต่อศาลนะคะ ที่มูลคดีเกิดในเขตศาลหรือต่อศาลที่ผู้ร้องมีภูมิลำเนานะคะค่ะ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ หากนายกและนางสาวขอนะคะ ยังมีชีวิตอยู่ นายกและนางสาวขอสามารถมาสมรสกันในภายหลังนะคะ แต่กฎหมายนะคะ เปิดช่องทางที่จะทำให้บุตรนอกสมรสเป็นบุตรโดยชอบโดยกฎหมายของบิดา ในวิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือเมื่อบิดามารดาได้สมรสกันในภายหลังค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ น้องเฟิร์น ในกรณีเนี้ยก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่ง ห้าสี่เจ็ด นะคะ ก็คือกรณีที่บิดามารดาได้สมรสกันภายหลังนะคะ
ค่ะ และกรณีที่สองนะคะก็คือนายกและนางสาวขอยังมีชีวิตอยู่นะคะ และทั้งคู่นะคะได้ไม่สะดวกนะคะที่จะไปจดทะเบียนสมรสกันด้วยเหตุผลส่วนตัวค่ะ บิดานะคะก็สามารถจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรของตนนะคะ โดยไม่ต้องจดทะเบียนสมรสกับมารดาของเด็กนะคะ โดยบิดานะคะสามารถจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรของตนได้นะคะ แต่กฎหมายนะคะก็ก็ได้กำหนดเงื่อนไขนะคะในการจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรนะคะ ต้องได้รับความยินยอมได้รับความยินยอมนะคะ จากเด็กและมารดาของเด็กนะคะ โดยเด็กและมารดานะคะ จะต้องไปให้ความยินยอมต่อหน้านายทะเบียนนะคะ กรณีนี้ก็เรียกว่าการรับรองบุตรค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่สองนะคะ บิดาได้จด ทะเบียนว่าเด็กเป็นบุตรค่ะ
ใช่ค่ะน้องเฟิร์น อันนี้ก็เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้บุตรนอกสมรสนะคะ เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของบิดาได้ค่ะ
ค่ะ ส่วนกรณีที่สามนะคะ ก็คือให้ศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรโดยการยื่นคำร้องขอจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ ซึ่งหากบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หรือทั้งสองไม่อาจให้ความยินยอมได้ เช่นมารดาถึงแก่ความตายนะคะ หรือเด็กไม่อาจแสดงเจตนาในในให้ความยินยอมได้นะคะ เช่นอายุยังน้อยเกินไปในการจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรนะคะ ก็ปกติแล้วทางอำเภอนะคะ เด็กก็จะต้องอายุประมาณเจ็ดปีขึ้นไปนะคะ
เจ็บไปอ่า
เขาถึงจะจดให้ค่ะ ก็ก็ต้องมีคำพิพากษาของศาลค่ะ โดยผู้ร้องนะคะ ซึ่งเป็นบิดาเป็นผู้ยื่นคำร้องต่อศาลที่มูลคดีเกิดในเขตศาลหรือต่อศาลที่ผู้ร้องนะคะ มีภูมิลำเนาในเขตในในเขตอำนาจศาลนะคะ หากนายกนะคะ บิดาเป็นผู้ยื่นคำร้องนะคะ ต่อศาลที่มีมูลคดีเกิดในเขตศาลหรือต่อศาลที่มีที่ผู้ร้องนะคะ มีผู้มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลนะคะ ถูกต้องไหมคะพี่อ้อ
ใช่ค่ะ กรณีนี้นะคะก็คือเป็นวิธีการที่สามนะคะ ก็คือขอให้ศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรนะคะ ซึ่งงานเนี้ยคืออันเนี้ย เราจะต้องดูนะคะว่า หมายถึงว่าถ้ามูลคดีเกิดอยู่ในเขตศาลก็คือต้องดูว่าเด็กเนี่ยเกิดอยู่ในในเขตอำนาจของศาลเยาวชนคือหมายถึงว่าเกิดอยู่
ใช่ใช่ เกิดที่ตราดไหม
เกิดที่ตราดไหมอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าผู้ร้องมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลผู้ร้องก็คือตัว
อ่าใช่ค่ะ พ่อพ่อ
พ่อของเด็กอ่าค่ะใช่ค่ะค่ะแล้วเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการเขียนคำร้องที่ศาลนะคะจะต้องทำยังไงบ้างนะคะเรา
ค่ะ
พักฟังเพลงกันก่อนนะคะค่ะ
ค่ะกลับเข้าช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เรามาดูกันนะคะว่าในการจัดทำคำร้องขอจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดนะคะมีบริการเขียนคำร้องหรือไม่คะพี่อ้อ
ค่ะ ก็ในกรณีคำร้องดังกล่าวนะคะศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดนะคะเราจัดให้มีนิติกรคือคือคือเป็นพวกเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
มีหน้าที่ให้คำปรึกษานะคะแล้วก็แนะนำด้านกฎหมายนะคะดำเนินการเขียนคำร้องนะคะบริการเขียนคำร้องให้กับประชาชนที่มาติดต่อในการขอใช้บริการที่ศาลนะคะโดยติดต่อขอรับบริการที่ศาลได้เลยนะคะหรือว่าผ่านระบบออนไลน์นะคะในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ Official Account นะคะชื่อว่าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดหรือว่า อันนี้คือมันเป็นการติดต่อ ในในการสแกน คิว อาร์ Code นะคะก็คือเข้าไปในสแกนผ่านเอ่อ
ใช่ใช่ค่ะ
Facebook ชื่อเพจของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดได้เลยค่ะก็คือเข้าไปในหน้าเพจก็จะเห็นเลยนะคะแล้วก็กดถูกใจเพจแล้วก็สแกนเข้าไปนะคะแล้วก็แจ้งเรานะคะว่าติดต่อเรื่องอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะขอปรึกษาเรื่องอะไรนะคะซึ่งในคงในในงานอันนี้ค่ะมันจะอยู่ในภายใต้โครงการศูนย์บริการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คดีการใช้สิทธิ์ทางศาลแบบครบวงจรนะคะก็คือคุณสามารถส่งเอกสารเอ่อ ทั้งอย่างทุกอย่างเกี่ยวกับคำร้องอะค่ะเพื่อให้เราจัดทำคำร้องล่วงหน้าแล้วคุณก็มาเซ็นเอกสารเพื่อในการยื่นคำร้องเพื่อสะดวกในการที่จะต้องไม่ไม่ต้องมา
ใช่ใช่ค่ะ ใช่สะดวกลดเวลาใช่ค่ะ
ใช่ค่ะไม่ต้องมาศาลหลายครั้งนะคะค่ะ
ค่ะส่วนเอกสารในการยื่นคำร้องขอจดทะเบียนรับรองบุตรค่ะผู้ร้องต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างคะพี่อ้อ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะบอก ไปเบื้องต้นก่อนนะคะว่าเอกสารจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะก็คือหนึ่งก็คือบัตรประชาชนของผู้ร้องนะคะซึ่งอาจกรณีนี้อาจจะเป็นบิดานะคะแล้วก็ของมารดาด้วยนะคะพร้อมสำเนานะคะแล้วก็ทะเบียนบ้านของผู้ร้องมารดาและบุตรนะคะ แล้วก็พร้อมสำเนาด้วยนะคะแล้วก็สูติบัตรของบุตรนะคะฉบับจริงนะคะพร้อมสำเนานะคะแล้วก็ กรณีที่ถ้าเป็นมารดาถึงแก่ความตายนะคะก็ดูเอาขอใบมรณบัตรของมารดาด้วยนะคะ เอ่อกรณีที่อีกอย่างหนึ่งก็คือหนังสือถ้าเกิดมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะขอหนังสือสำคัญแสดงการเปลี่ยนชื่อนามสกุลของผู้ร้องมารดาหรือบุตรด้วยนะคะแล้วก็พร้อมเอาตัวจริงมาตรวจด้วยนะคะแล้วก็ ถ้ามีการหย่านะคะก็ก็คือกรณีเนี้ยก็คือมารดาเคยจดทะเบียนสมรสกับคนอื่นมาก่อนเราก็ขอดูใบสำคัญการหย่าของมารดาด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือคำร้องขอจดทะเบียนและบันทึกทะเบียนครอบครัวอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าที่เราไปอำเภอนะคะแล้วอำเภอเขาปฏิเสธมาอย่างเงี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ยเราจะใช้ตัวนี้นะคะในการประกอบยื่นคำร้องนะคะแล้วก็กรณีที่มารดายังมีชีวิตอยู่นะคะก็จะมีหนังสือให้ความยินยอมนะคะแล้วก็หนังสือให้ความยินยอมของบุตรด้วยนะคะในกรณีที่บุตรบรรลุนิติภาวะแล้วนะคะส่วนในเรื่องของการจัดทำคำร้องนะคะเราจะมีนิติกรนะคะช่วยให้คำปรึกษาในการเขียนคำร้องให้นะคะค่ะ
ค่ะแล้วบิดาที่จะยื่นคำร้องขอจดทะเบียนรับรองบุตรค่ะจะต้องยื่นคำร้องต่อศาลไหนคะ
ค่ะก็เมื่อกี้ที่ ข้างต้นที่เราอธิบายไปนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือคำร้องขอจดทะเบียนรับรองบุตรอะค่ะ เป็นคำร้องเรื่องคือตามลักษณะสองนะคะ เป็นเรื่องของบิดามารดากับบุตรนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ซึ่งในเขตอำนาจศาลนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่ง วิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสี่วงเล็บสองอะค่ะ คำร้องขอก็คือขอให้เสนอต่อศาลที่มีมูลคดีเกิดในเขตศาลหรือต่อศาลที่ผู้ร้องมีมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาล ก็คือคดีพวกนี้จะเป็นอยู่ในเขตอำนาจของศาลเยาวชนนะคะ ที่
ค่ะ
มีศาลทั่วประเทศนะคะ ก็คือใครที่มูลคดีอยู่ที่ไหนก็ให้เสนอที่ศาลนั้นได้เลยค่ะ หรือว่าศาลที่ผู้ร้องมีภูมิลำเนาอยู่นะคะค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากยื่นคำร้องแล้วค่ะ ระยะเวลาในการดำเนินการเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็ระยะเวลาดำเนินการนะคะ นับแต่ผู้ร้องได้ยื่นคำร้องขอจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ ก็ศาลจะนัดไต่สวนคำร้องนะคะ ไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วันนะคะ นับแต่วันที่ยื่นคำร้องนะคะ และภายในเวลา สิบห้า วัน นับแต่ศาลมีคำสั่งรับคำร้องนะคะ ผู้ร้องก็เธอต้องนำบุตรนะคะ บุตรนี่น้องที่เป็นอายุน้อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็แล้วก็ตัวมารดานะคะของบุตรนะคะ คือต้องไปให้ถ้อยคำต่อผู้อำนวยการสถานพินิจนะคะ เพื่อประมวลผลและทำรายงานกับเพื่อเสนอข้อเท็จจริงให้ศาลประกอบการพิจารณาคำร้องนะคะ ขอจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะ แล้วก็ในวันที่ไต่สวนคำร้องนะคะ ผู้ร้องจะต้องมาพร้อมมารดาผู้เยาว์ ผู้เยาว์ และต้องนำต้องมาศาลตามนัดนะคะ แล้วก็นำเอกสารพยานหลักฐานต่างๆ ที่ระบุไว้ในบัญชีพยานนะคะ มาศาลเพื่อไต่สวนนะคะ แล้วก็หลังจากศาลไต่สวนแล้วไม่แล้วมีคำสั่งแล้วนะคะ เมื่อพ้นกำหนดเวลาหนึ่งเดือนนะคะ นับแต่วันที่ศาลมีคำสั่ง ผู้ร้องสามารถคัดถ่ายคำสั่งศาล โดยให้เจ้าหน้าที่รับรองสำเนานะคะ และออกหนังสือ ขอออกหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดนะคะ แล้วก็นำเอกสารดังกล่าวไปดำเนินการยื่นต่อนายทะเบียนเพื่อขอจดทะเบียนรับรองบุตรได้ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นนะคะที่จะมาพูดกันในวันนี้นะคะ ก็สรุปสรุปได้ว่านะคะ กรณีที่เด็กนะคะเกิดจากบิดามารดาซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ เด็กนั้นนะคะก็จะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายด้วยเอ่อโดยได้โดยสามกรณีนะคะ ก็คืออย่างที่พี่อ้อบอกนะคะ ก็คือหนึ่งบิดามารดาได้สมรสกันในภายหลังนะคะสองบิดาได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตรนะคะสามนะคะศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรค่ะ แล้วก็โครงการดังกล่าวนะคะ ก็ถือเป็นบริการดีๆนะคะ จากทางศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดค่ะ ในการในเรื่องการรับรองบุตรนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ยังยังไงนะคะ ก็สามารถโทรเข้าไปสอบถามได้ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดนะคะ ที่โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะพวกเรานะคะก็ขอยุติการให้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดนะคะมีปัญหาข้อขัดข้องนะคะ หรือต้องการให้ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดช่วยเหลือ หรือให้คำปรึกษานะคะ ในข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับเด็กและเยาวชน คดีครอบครัวนะคะ หรือคดีคุ้มครองสันติภาพนะคะ ติดต่อได้ที่เพจนะคะของเรานะคะ ก็คือศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดนะคะ หรือโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็หมดเวลานะคะสำหรับพวกเราทั้งสองคนแล้วนะคะ พบกันใหม่นะคะในทุกวันพุธของทุกเดือนนะคะ ในระหว่างเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาถึงเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ ในรายการกฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลยุติธรรมนะคะ ซึ่งในครั้งหน้านะเออซึ่งในครั้งหน้านะคะ ก็จะพบกับศาลจังหวัดตราดค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตราด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ